สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Line Rangers นี่อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้เราจะทำภารกิจอย่างต่อมาในรหัสหลักนะผมนั่นก็คือการปั้น Cony Cheerleader ให้ max นั่นเองนะครับผมซึ่ง Cony Cheerleader เนี่ยมันเป็นตัวแจกฟรีที่ทุกคนเนี่ยจะต้อง max อย่างแน่นอนนะผมแค่เล่นอย่างต่อเนื่องแบบ 21 วันเนี่ยก็จะได้แล้วครับผมซึ่งอันจริงเนี่ยไม่ต้องถึง 21 วันเราก็สามารถทำ max ได้แล้วนะทุกคนเนี่ยคือแบบตอนนี้ผมก็มีเกินมา 1 ตัวแต่ผมก็ยัดไปเลยละกัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำ P100 ให้กับ Cony Cheerleader หรือเปล่านะผมแล้วก็คือแบบแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบต้องลองเล่นดูนะไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวแจกฟรีที่ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไป test ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ โอเค ตอนนี้ร่างUltra Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เราจะรีวิวเป็นทางด้านของร่าง Hyper Max นะผมเดี๋ยวนี่คือแบบกรอบฟ้าสุดเท่ แต่มันจะเท่มากกว่านี้ถ้ามันจะเป็นสีทองนะผมแต่เราสลับเป็นสีชมพูก่อนนะเพื่อที่จะเอา5 ruby นั่นเอง ซึ่ง5 ruby นี่ก็สำคัญนะทุกคนแถมปลดล็อกเขาเรียกว่าไงปลดล็อกสมุดสะสมด้วยนะโอเค คือร่าง Hyper เนี่ยมันจะมีความสามารถสร้างร่างโคลนด้วยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่เหมือนกันนะโอเค ตอนนี้ก็เป็นร่าง Hyper Max แล้วเกียร์ที่ใส่ให้ก็คือแบบเป็นเกียร์ฟรีแบบฟรีมากๆนะผมขอรองเท้ากระเป๋านะผมแล้วพอเราปั้นเนี่ยเราจะได้หินปลุกพลังมานะผมเอาไว้ทำเป็น Ranger 9 ดาวนะครับแล้วเราก็ถ้าเราทำเป็น Ranger 9 ดาวในร่างสีฟ้านะย้ำร่างสีฟ้า เราจะได้บัตร reset ความสามารถ 9 ดาวมาด้วยนะผมนี่ผมบอกเลย แต่ในคลิปนี้เรายังไม่ทำเป็นร่าง 9 ดาวนะผมเดี๋ยวอาจจะทำท้ายคลิปนี้แต่เราจะลองเอาร่าง Hyper เนี่ยไปเล่นกันก่อนนะผมซึ่งอย่างแรกที่เราจะไป test ให้ดูกันก็แน่นอนครับผม stage หลักนั่นเองเราจะลองให้มันไปกระโดดใส่บอสสักนิดหนึ่งเอาเป็นด่านที่เท่าไหร่ดีทุกคน เอาเป็นด่านเดิมแล้วกันนะผมด่านนี้สารพัดประโยชน์จะ test Ranger ตัวไหนก็มา test ในด่าน 396 นะผมโอเค ซึ่งแบบเราไปลุยกันเลยดีกว่านะผมคือเราต้องมาดูกันนะผมว่า damage มันแรงหรือเปล่านะผม1 damage มันแรงหรือเปล่า ข้อ2นะผม มันตีแบบทะลุไปไกลหรือเปล่านะมาดู damage กันนะผมมาถึง buff นะผม skill มันเป็น skill buff วิ่งนะแล้วก็นี่ครับผมโอ้โหแต่แบบ <laughs> อะไรอะเข้าบอสไปแบบนิดนึงอะคือแบบ damage ค่อนข้างจะเบา หรือว่าเป็นเพราะเกียร์ที่ผมใส่ยังไม่แน่นพอ อันนี้ไม่มั่นใจนะผมแต่แบบผมว่าใส่เกียร์ประมาณนี้ไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะสำหรับตัวฟรีตัวฟรีมันแบบก็เดี๋ยวต้องลองใส่เกียร์ที่แบบ เป็นทางของมันดูนะครับอันนี้คือแบบใส่เกียร์แบบฟรีๆไป เดี๋ยวเราจะใส่เกียร์แบบโหดๆให้ในร่าง 9 ดาวแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ให้นะโอเค ก็ดู damage มันก็พอที่จะยิงเข้าบอสอยู่นะข้อเสียของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่า damage เบา แล้วก็ดูเนี่ย skill จ่ายไปไม่ค่อยลึกเท่าไหร่วะทุกคน skill buff มันก็ไม่กว้างด้วยนะผมแต่ ข้อดีของมันเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าหนึ่งเลยมันเป็นตัวแจกฟรีอะตัวแจกฟรีที่สามารถทำ max ได้โดย easy นะผมแล้วก็อย่างต่อมาก็คือ มันใช้แร่ในการปล่อยค่อนข้างที่จะน้อยดูทุกคน อันนี้ผมใส่แค่รองเท้ารถแร่อันเดียวนะแร่เหลือแค่400เองอะทุกคนก็ถือว่าแร่ค่อนข้างที่จะถูกนะผมนะก็พอเห็นประสิทธิภาพของมันนิดหน่อยแล้วนะครับผมก็คือแบบอย่างที่พูดไปเลย skill มันดูไม่ค่อยลึกแล้วก็ damage เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงใจพอสำหรับใครที่ต้องการ damage เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบสนองของท่านผู้ชมนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ผมด้วยนะถ้าใครมีเกียร์ดีๆเนี่ยก็ลองใส่ดูแล้วก็ลอง test ดูนะว่ามัน work หรือเปล่า แต่ก่อนเราจะไป PVP ขออนุญาตแวะหาน้องแซลลี่พีเชอร์หน่อยละกัน คือผมบอกว่าจะไม่สุ่มจะไม่สุ่มใช่ไหมแต่ผมก็แวะมาหาทุกวันอ่ะ พอมีตั๋ว5ตั๋วผมก็มากดกดกดนะเผื่อน้องจะออกมาหาผม ถ้ามาเนี่ยเราก็จะปั้น max แน่นอนแล้วก็ปั้นเป็นร่าง9ดาว แต่มันไม่มาครับผม <laughs> ทำไมน้องไม่มาทุกคน โอเคฮะ อย่างนี้เราไป PVP กันดีกว่าทุกคน แต่แบบ คนนี้ซิลิเดอร์โอเคฮะ คือแบบเดี๋ยวเราจะรีวิวในร่างนี้นี่แหละ เพราะว่าร่างนี้มันมีความสามารถสร้างร่างโคลนด้วยนะผมโอเค มาหาทีม PVP กันสักหน่อยแล้วกันนะผม ขอเป็นทีมที่แบบโอ้โห ทีมนี้เอมิเลีย9ดาว max บากิ9ดาว max นะผมแถมเป็นตัว meta เน้นๆด้วย เช็คของเลย เช็คของเลยจริงๆ ไม่เช็คอยู่ไม่ได้แล้วนะผมจังหวะนี้ แต่เราต้องเอาตัวมาใส่ก่อน <laughs> คือถ้าเราจะรีวิวแล้วไม่เอาตัวมาใส่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคน เอาแทนตัวอะไรดีอะ เอาแทนนาฬิกาปู่แล้วกันทุกคน เพราะว่านาฬิกาปู่ไม่ max อยู่ตัวเดียว คือแบบนาฬิกาปู่มันเป็นธาตุแสงธาตุมืดไง มันปั้นค่อนข้างที่จะยากนะผมโอเค ตอนนี้ก็แบบทีม9ดาวฝั่งขวา ทีม ร่าง max ในฝั่งซ้ายโคตรเฟี้ยวนะผมไป เราไปลุยกันดีกว่าทุกคน ซึ่ง PVP กันแบบนี้เราน่าจะไม่เห็นความสามารถอย่างแท้จริงของมันว่ะทุกคน คือคลิปหน้านะผม ถ้าใครอยากให้ผมเอา Cony กองเชียร์เนี่ย เอาไป 1-1 กับตัวอะไรคอมเมนต์มาทุกคน ถ้าผมมีผมจะทำการ test 1-1 ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ทำไม่ได้นะผมโอเค ถ้าใครอยากให้ผมเอาแซลลี่นะเอ้ยไม่ใช่แซลลี่ Cony กองเชียร์เอาไป 1-1 กับตัวอะไรคอมเมนต์มานะผมเดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันดีกว่าทุกคนโอเค ซึ่งมันติดความสามารถ hyper ของเอมิเลียด้วยโอเค คือแบบมันแบบค่อนข้างจะแพ้ทางเอมิเลียนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเค ซึ่งจังหวะนี้เราเห็นมันยืนอยู่ใน map อยู่นะทุกคนคือแบบมันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นอย่างที่คิดนะโอเค ก็คือแบบเฟี้ยวอยู่อะเฟี้ยวอยู่โอเค ก็คือแบบนะทีมนี้คือขนาดเป็นตัว meta เน้นๆ แต่ก็ยังเอาทีมผมไม่ลง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแซลลี่ไม่ทุยแซลลี่อีกละไม่รู้ว่าเป็นเพราะ Cony กองเชียร์หรือว่าทีมรอบข้างของผมเนี่ยโอเค <laughs> ชนะมาแล้วอะเฮ้ย มันเป็นเพราะ Cony หรือว่ามันเป็นเพราะทีมของผมวะทุกคนโอเคน่าจะเป็นเพราะทีมของผมนะโอเค เดี๋ยวเราเช็คของกับอีกหนึ่งทีมเลยละกันโอ้โห ทีมนี้ตัว collabo แบบเบิ่มเบิ่มว่ะทุกคน แถมตัว meta แบบ เห็นแล้วมันต้องจัดอะ <laughs> เห็นแล้วมันต้องจัดจริงๆ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะผมเขามายืนอยู่นะจุดนี้แถมมีตัว collabo ที่เราไม่ได้เนี่ยเยอะด้วย อย่างนี้เราต้องแค้นนะผมเราแค้นเราก็ทำการขออนุญาตเช็คของเลยละกันนะผมมาก็ปล่อยตัวไปนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยจับตาดูเอาละกัน ซึ่งคลิปนี้ผมคิดว่าเราจะยังรีวิวแบบไม่เต็ม คือเดี๋ยวรอไปดูแบบเต็มๆกันในร่าง 9 ดาวนะผมร่าง 9 ดาวเวล 160 นั่นเอง โอเค ซึ่งแบบปึ๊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 บก็ปล่อยตัวไปแบบ easy อยู่นะผมสำหรับตานี้ก็น่าจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้แต่แบบแซลลี่ดาวินชีเราทำงานดีอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปนะผมโอเคปั๊บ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 นะ Cony กองเชียร์เนี่ยข้อดีของมันเลยนะผมคือใช้แร่ธาตุถูกมากๆนะผมทำให้เราเนี่ยมีแร่ไปปล่อยตัวอื่นอยู่เหมือนกันนะครับโอเค ขนาดใส่เกียร์ลดแร่ช่องเดียว ถ้าใส่เกียร์กระดิ่งคริสต์มาสไปอีกช่องหนึ่งนี้น่าจะเหลือประมาณ 200-300 ได้อะโอเคก็นี่นะก็แร่ใช้แร่ถูกมากๆนะโอเค ซึ่งจังหวะนี้ทีมเราเนี่ยโดนกดดันหน้าป้อมแล้วว่ะทุกคน <laughs> โดนกดแบบโดนกดจริงๆฮะ แต่เราใช้กลอุบายในการใช้ความสามารถฟื้นพลังในการยื้อไว้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะยื้อได้อยู่ แล้วแบบแซลลี่ผู้ซานต้าเราปลูกต้นไม้แบบเบิ่มๆ <laughs> ดูปลูกดิ คือแบบเต็มสนามจริงอะทุกคน นี่โอเคฝั่งนู้นต้องกดอมตะแล้วฮะ ถ้าไม่กดแต่บอกเลยว่าโดนทีมผมเล่นแน่นอน แซลลี่พูดซานต้าเราโชว์ผลงานดีจัดเลยวะทุกคนตาเนี้ย คือแบบโอ้โหดูดิ <laughs> คือโอ้าวแล้วมันโอ้โหโชว์ผลงานแบบเฟี้ยวจริงทั้งสาบทั้งตีป้อม ชนะมาครับผมแล้วขึ้นเพชร1เป็นที่เรียบร้อยแล้วโห ไงก็มันยังพอเล่นได้นะสำหรับผมมองว่าถ้าใครยังไม่มีตัว damage ธาตุน้ำแบบเสริมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอาไว้ปั้นเล่นได้ขออนุญาตส่องเกียร์ในทีมที่เราตีไปในวันนี้โอเคก็ไม่แปลกใจทำไมถึงชนะได้นะเกียร์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเกียร์ฟรีเยอะอุ้ยแต่คนนี้ก็เกียร์เนี่ยเฟี้ยวอยู่เหมือนกันแต่เราก็ยังชนะมาได้นะครับผมโอเคคือแบบนะภูมิใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวแจกฟรีที่แบบมันยังพอเล่นได้นะผมในลีกเพชร2นั่นนะทุกคนถ้าผมคิดว่าเนี่ยเพชร3ทอง1อะไรเงี้ยเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ปั้น max แล้วเนี่ยก็เอามาเล่นได้นะผมโอเคจังหวะนี้เนี่ยผมเราจะทำการอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวละกันแต่ก่อนที่เราจะอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวสำคัญนะทุกคนต้องทำเป็นร่างฟ้าแล้วอัปเกรดเราถึงจะได้ของรางวัลถ้าเราทำเป็นร่างสีชมพูแล้วเราอัปเกรดไปเลยเนี่ยเราจะไม่ได้ตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวนะทุกคนอย่าทำผิดนะผมโอเคนี่ตอนนี้ก็เป็นร่างสีฟ้าแล้วใช่ปะแล้วก็ทำการกดอัปเกรดซึ่งความสามารถ9ดาวที่ผมต้องการเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างวะ Last Attack ฟื้นฟูและธาตุการน้ำแข็งก็การน้ำแข็งมาเลยละกันนะผม โอ้โห เฟี้ยว เฟี้ยวจัดทุกคนได้ความสามารถการน้ำแข็งมานะผมนี่ความสามารถดีก็ค่อนข้างจะดีนะผมเพราะว่าผมมองว่าน่าจะเป็นความสามารถที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับโอเคก็นะเป็นความสามารถที่โอเคโอเคนะสำหรับตัวผมมองว่าไม่เกลือนะผมถ้าได้ความสามารถลัดแท็กมาเนี่ยมันก็ได้อยู่แหละ แต่มันยังไม่สุดทุกคนโอเคเป็นร่าง9ดาวแล้วเฟี้ยวจัดนะครับผมซึ่งพอเราทำเป็นร่าง9ดาวเราจะได้ตั๋ว reset ความสามารถมานะผมเราก็กดรับมาเลย ซึ่งจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ยผมรู้สึกแบบเอาไงดีจะสลับความสามารถมันดีไหมนะผมแต่แบบถ้าเราเก็บไว้ก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่บูดใช่ไหมไอตั๋ว reset ความสามารถเนี่ยผมก็อาจจะเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้นะเพราะว่าเราเนี่ยก็คัดทีมตีที่มันไม่ได้มีตัวกันบินไงไอความสามารถพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ผมก็เลยแบบเอาไงดีวะก็พยายามชั่งใจอยู่นะถ้าวันไหนผมนอนฝันไปแล้วแบบอยู่ดีมันเข้าสิงให้ผม reset ความสามารถอะไรอย่างนี้ผมก็จะ reset นะแต่วันนี้ยังไม่ reset นะผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมซึ่งผมคิดว่าคนทั่วไปเนี่ยน่าจะทำ max ได้วันไหนวะ วันอาทิตย์นะครับแต่คลิปนี้ลงวันเสาร์นะเพราะว่าผมได้ทำการยัดกบดำเข้าไปด้วยนะมันก็เลยอาจจะเร็วกว่าคนอื่นนิดนึงเพื่อเป็นคอนเทนต์ใน YouTube นะโอเคนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแรงใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวขอตัวไปทำการตีบวกให้มันเวล160ก่อนละกันนะผมซึ่งคงต้องใช้วัตถุดิบกันเยอะแน่นอนซึ่งแบบ <laughs> คือแบบโอ้วัตถุดิบในการตีบวกร่าง9ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียหายหลายแสนจริงๆคือแบบ Ranger หมดคลังมันยังไม่เวล160อ่ะคือเราต้องไปฟาร์มตัว stage จุติหรือไม่ก็ทำฟาร์มตัว stage ธรรมดามาทำการยัดให้กับมันนะผมโอเคคลิปนี้มีเท่านี้แล้วผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป